ครม.มีการไฟเขียวนะคะตรึงค่าไฟฟ้า 4 บาท 18 สตางค์ต่อหน่วยค่ะในห้วงของเดือนกันยายนถึงธันวาคม 2567 และน้ำมันดีเซลไม่เกิน 33 บาทต่อลิตรค่ะ นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเปิดเผยว่าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.เห็นชอบมาตรการดูแลราคาพลังงานให้ประชาชนตามที่กระทรวงพลังงานเสนอซึ่งเดิมครม.มีมติเมื่อวันที่ 7 พฤษภาคมกำหนดเพดานราคาน้ำมันดีเซลไม่ให้เกิน 33 บาทต่อลิตรแต่จะสิ้นสุดลงในวันที่ 31 กรกฎาคมนี้โดยให้ใช้เงินจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงตรึงราคาน้ำมันดีเซลไม่เกิน 33 บาทต่อลิตรแต่อัตราการชดเชยต้องไม่เกิน 2 บาทต่อลิตรต่อไปจนถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2567 หลังจากนั้นก็จะดูสถานการณ์และมาตรการที่จะดูแลราคาน้ำมันต่อเนื่องโดยจะมีการหารือกับกระทรวงการคลังที่อาจจะมีการใช้แนวทางการลดภาษีสรรพสามิตน้ำมันดีเซลเข้ามาเป็นมาตรการเสริมหรือว่าอาจจะมีมาตรการอื่นๆเข้ามาช่วยตรึงราคาน้ำมันเพิ่มเติมสำหรับเรื่องของการแก้กฎหมายในการกำหนดเพดานราคาน้ำมันนั้นตนเองเร่งทำกฎหมายในส่วนนี้อยู่ซึ่งคาดว่าจะไม่ทันในช่วงของสิ้นเดือนตุลาคมนี้แต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องเสนอเข้าสภาตามขั้นตอนทางกฎหมายโดยเร็ว นอกจากนี้ค่ะครม.ก็ยังมีการเห็นชอบมาตรการลดภาระค่าไฟฟ้าให้แก่ประชาชนในช่วงเวลา 4 เดือนก็คือกันยายนถึงธันวาคม 2567 ซึ่งเป็นมาตรการต่อเนื่องจากมาตรการให้ส่วนลดค่าไฟฟ้าเดิมซึ่งจะสิ้นสุดในเดือนสิงหาคมนี้ประกอบด้วย 1 ก็คือบริหารจัดการอัตราค่าไฟฟ้าเรียกเก็บเฉลี่ยให้อยู่ที่ระดับ 4 บาท 18 สตางค์ต่อหน่วย 2 คือการตรึงอัตราค่าไฟฟ้า 4 บาท 18 สตางค์ต่อหน่วยและ 3 ให้ส่วนลดค่าไฟฟ้า 19.05 สตางค์ต่อหน่วยแก่ผู้ใช้ไฟฟ้าบ้านอยู่อาศัยที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน 300 หน่วยต่อเดือน ซึ่งครม.เห็นในส่วนของอัตราค่าไฟฟ้างวดปลายปี 2567 ให้คงอัตราค่าไฟฟ้าเท่าเดิมที่ 4 บาท 18 สตางค์ต่อหน่วย ส่วนการดูแลน้ำมันเบนซินเนื่องจากกลไกน้ำมันในประเทศไทยเป็นเช่นนี้มานานขณะนี้ก็กำลังดำเนินการแก้ไขโดยการร่างกฎหมายและส่งให้ฝ่ายกฎหมายตรวจสอบอีกครั้งก่อนที่จะมีการนำส่งให้กฤษฎีกาช่วยตรวจสอบซึ่งเชื่อว่าหากกฎหมายดังกล่าวผ่านจะสามารถแก้ไขปัญหาในเรื่องของราคาน้ำมันที่ขึ้นอยู่ในทุกวันนี้ได้ค่ะ